การเดินทางบาย nirundon สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่ที่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะครับ เรามาอยู่ที่ริมโขงนะครับ วันนี้มีงานนะครับไหลเรือไฟโบราณนะครับ ของอำเภอธาตุพนม เรามาดูครับ วันนี้มีงานออกร้านด้วยนะครับ มีของกินมากมายเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ถนนริมโขงอำเภอธาตุพนมครับนะครับไหมครับ ท้องฟ้าสวยมากนะครับ ใครที่มานะครับ จะชอบมากเลยนะครับแล้วบรรยากาศกำลังเย็นสบายนะครับ ไม่ร้อนนะครับ อากาศกำลังดีครับ เย็นๆนะครับ ที่สำคัญคือเย็นสบายมากครับ นะครับ จะมีงานต่อจากไหลเรือไฟใหญ่ที่ตัวจังหวัดนครพนมนะครับ นี่นะครับ ร้านข้าวเปียกครับ ผมร้านข้าวเปียกน้ำนะครับอำเภอธาตุพนมริมโขงนะครับ ไม่แพงนะครับ มาได้เลยนะครับ ผม นะครับ นี่คือละ นะครับ อยู่ริมโขงนะครับ อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ร้านนี้คือร้านยำนะครับ นะครับ มีทั่วไปเลยนะครับ ไม่ว่าเป็นกุ้งเป็นปลาหมึกนะครับ หรือว่าเป็นส้มตำนะครับ ถ้าถามกันว่าปลาหมึกแถวไหนแพงที่สุดก็ต้องแถวบนนะครับ แต่นี่เป็นมุกที่เราเล่นอยู่ตลอดเวลา แต่ตอนนี้นะครับ ไม่แพงนะครับ มาเลยยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ นะครับ เห็นไหมครับจำกันได้ไหมครับ นี่อยู่ริมโขงเลยนะครับ ผม นะครับ อีกร้านหนึ่งนะครับ ที่อยากจะแนะนำนะครับบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนนะครับ ที่นี่ทำสดนะครับอำเภอท่าพนมนะครับ จังหวัดนครพนมนะครับ นะครับ นะครับ ลองมาดูเลยนะครับ ผม นี่เป็นร้านยำนะครับ ยกป่ามาใช้วันนี้เลยนะครับ
คันว่ามีน้ำแกงก็แซ่บ
แล้วจะหาว่ายำไม่จริงนะครับ เห็นใบก็รู้อยู่แล้วนะครับ คือใบมะม่วงนะครับ
เอาเบิดเลยนะแม่
เห็นท้องฟ้าไหมครับ ท้องฟ้าตัดกับแสงไฟนะครับ สวยงามมากนะครับ ไม่มืดสักทีเดียวนะครับ และที่สำคัญคืออากาศเย็นสบายมากนะครับ ลองมาดูนะครับ เย็นสบายดีครับ ไม่ร้อนครับก็มีนะครับ ร้านนะครับ เริงระยำนะครับ มีเยอะครับ ตอนนี้ ผู้คนมาเดินกันมากมายเลยครับเพราะอากาศเย็นสบายมากนะครับ ช่วงอากาศเพื่อปลายฝนต้นหนาวช่วงนี้นะครับ จังหวัดนครพนม โดยเฉพาะอำเภอท่าพนมนะครับ ต้อนรับนักท่องเที่ยวได้ตลอดเวลาครับ มีอย่างหนึ่งนะครับ ที่เราจะต้องขอแนะนำท่าอำเภอธาตุพนมครับ อันนี้คืออะไรครับ
อ่า
อันนี้คือไส้อั่วนะครับ ใช้นึ่งนะครับ แล้วนี่ครับ
ข้าวจี่ค่ะกำลังกำลังย่างยังไม่ชุบ
ข้าวจี่นะครับ ครับผมปลายฝนต้นเชิญเลยครับ อากาศเย็นดีมากเลยนะครับ อากาศดีมากครับ ตอนนี้ริมโขงอำเภอท่าพนมนะครับ เดินมารับรองไม่ผิดหวังครับ อากาศเย็นดีนะครับ โอ้โห เป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยครับ ดีมากเลยครับ ลองมาดูนะครับ เป็นบรรยากาศที่ดีมากครับ มาเลยครับครับ หลายคนนะครับ มานั่งพักผ่อนหย่อนใจมานั่งทานอาหารมานั่งกินกันที่นี่นะครับ เห็นไหมครับ สบายสบายนะครับ ริมโขงนะครับคือบรรยากาศนะครับ บรรยากาศของการนั่งทานนะครับ ริมโขงนะครับ ริมพระธาตุพนมริมโขงอำเภอธาตุพนมบรรยากาศริมโขงนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ ตลาดก็อยู่ข้างบนแบบเมื่อกี้นี้ข้างล่างนี้เราก็มานั่งเล่นได้นะครับ เห็นไหมครับท้องฟ้าสวยมากเลยครับ ฝั่งนู้นก็คือฝั่งสปปนะครับ พี่น้องเราประเทศเพื่อนบ้านของเราเองนะครับสปปลาวครับนี่เรามาดูนะครับ อันนี้คือนกกระทานะครับ นกกระทาทอด อันนี้คือแมลงทอดนะครับ ได้เลยนะครับวันนี้นะครับ พวกโฮมสเตย์รีสอร์ทมากมายนะครับ ซึ่งอยู่ริมโขงเลยนะครับ ที่พักแถวริมโขงมีมากมายนะครับโฮมสเตย์รีสอร์ทนะครับ มีเยอะแยะนะครับ มาได้เลยครับอำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมครับ ถ้าพูดถึงที่พักที่อำเภอธาตุพนมนี้นะครับ ที่พักที่นี่นะครับเป็นโฮมสเตย์นะครับ หรือว่าเป็นบ้านพักต่างๆนะครับ มีให้เลือกมีให้เราพักได้มากมายนะครับ ตามโฮมสเตย์ต่างๆ โรงแรมก็มีนะครับ โรงแรมหรือว่าริมโขงโฮมสเตย์โรงแรมก็มีนะครับ ไม่ใช่มีเฉพาะโฮมสเตย์อย่างเดียวนะครับ ลองมานะครับ มาสัมผัสที่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมดูนะครับปลายฝนต้นหนาวนี่อากาศดีมากครับตอนนี้เราก็เดินมาเรื่อยๆนะครับริมโขงนะครับ เดินจนแบบมาเรื่อยๆเลยนะครับ เดินระยะยาวเดินระยะแบบสบายๆนะครับ เดินเพลินมากเลยครับ ชอบการเดินทาง by nirundon สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงทางออกแล้วนะครับ ผมก็เสร็จนะครับ เดินจนครบแล้วนะครับ ก็จะปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ จะปิดคลิปด้วยภาพการเดินออกสู่ไปพระธาตุพนมอ๋อนะครับผม ชอบการเดินทางมา nirundon สวัสดีครับกดติดตาม อี พี หน้านะครับ ว่าจะไปที่ไหนนะครับ สวัสดีครับ